สวัสดีครับทุกคนผมเจวรปัฐนะครับได้เวลามาติดตามข่าวสารของฟุตบอลที่ตอนนี้ก็คงจะเข้าสู่โปรแกรมทีมชาติแบบเต็มตัวนะครับแน่นอนสิ่งที่เราต้องโฟกัสกันก็คือชุดใหญ่ละครับวันนี้วนมาถึงเรื่องของบรรยากาศในการรายงานตัวแล้วก็ฝึกซ้อมช่วงเย็นนี้เดี๋ยวคงได้เห็นกันอย่างแน่นอนนะครับก่อนหน้านี้ก็มีแต่ข่าวที่อาจจะไม่สู้ดีนักกับการถอนตัวของผู้เล่นหลักๆที่มีความสำคัญกับมาซาฮาดะอิชิจริงๆและสุดท้ายก่อนจะเข้าแคมป์วันแรกก็มีจนได้นะครับอย่างในรายของศศลักษณ์ไหประโคนที่ผมประเมินแล้วว่าพอถูกเปลี่ยนตัวออกจากเกมลีกคัพนัดชิงกับลำพูนมีความเป็นไปได้สูงเลยที่จะถอนตัวและสุดท้ายมันก็เกิดขึ้นจริงๆจนทำให้อิชิเนี่ยต้องเรียกชานนท์ธรรมมาแบ็กซ้ายที่เล่นเซนเตอร์ได้และเป็นตัวหลักกับจันทบุรีในศึกไทยลีกสองฤดูกาลที่ผ่านมาเข้ามาแทนที่มีคำถามเหมือนกันนะครับในโซเชียลมีเดียก็แลกเปลี่ยนกันซะหน่อยในมุมของศศลักษณ์เนี่ยสุดท้ายก็ไม่ไหวโดนแฟนบอลบางส่วนแซะจนผมก็งงเหมือนกันนะครับพอมีรายชื่อติดทีมชาติก็บอกว่าเอามาทำไมเล่นไม่ได้เรื่องพอถอนตัวทีมชาติก็บอกว่าถ้าไม่อยากเล่นวันหลังไม่ต้องเรียกมาแล้วเพราะสุดท้ายก็ถอนอยู่ดีอารมณ์เดียวกับเควินดีโรมรัมเห็นข้อความพวกนี้ก็หนักใจแทนนักเตะเหมือนกันแต่ก็คงทำอะไรไม่ได้นอกจากก้มหน้าก้มตาพิสูจน์ผลงานของตัวเองต่อไปขณะที่อีกหนึ่งกระแสก็มีการเรียกร้องบอกว่าทำไมไม่เรียกธีราทรบุญมาทันเข้ามาแก้ปัญหาตรงนี้ก่อนเพราะว่าเกมกับเติร์กเมนิสถานเนี่ยมองว่าเป็นแมตช์สำคัญถ้าเกิดเราสามารถเอาชนะได้ก็จะเพิ่มความได้เปรียบในการลุ้นเข้าสู่รอบสุดท้ายของเอเชียนคัพแต่สุดท้ายเนี่ยอิชิก็คงจะมีไอเดียแหละครับว่าเขาอยากจะสร้างทีมใหม่ด้วยถ้าเกิดจะเรียกใครเข้ามาแทนเนี่ยก็ควรจะไม่ใช่นักเตะที่อายุสามสิบกว่าที่อายุการใช้งานเหลือน้อยแม้ว่าในแง่ของฝีมือความเข้าใจเกมและความเป็นผู้นำธีราทรบุญมาทันจะมีครบและช่วยอิชิได้ก็ตามคราวนี้คุยกันเรื่องของชานนท์ธรรมาดีกว่าว่าเด็กคนนี้เป็นใครหลายคนอาจจะไม่รู้จักด้วยซ้ำไปหรือว่าอาจจะรู้จักเขาในนามทีมชาติก็คือทัวร์นาเมนต์ล่าสุดที่ไปกับ ยู ยี่สิบสาม ที่กาตาร์ภายใต้การคุมทีมของทาคาโยกินิชิกายะเอาจริงเส้นทางของเด็กคนนี้น่าสนใจนะครับบอลเองเนี่ยเริ่มต้นจากการเป็นนักเตะในอะคาเดมี่ของชลบุรี เอฟ ซี แม้ว่าจะไปไม่สุดทางไม่สามารถก้าวขึ้นไปติดชุดใหญ่ของฉลามชลได้แต่เขาเองก็มาแจ้งเกิดสำเร็จซึ่งผมเองเนี่ยมีโอกาสนะครับได้ไปกับน้องที่อังกฤษด้วยในทัวร์นาเมนต์ของช้างยูแชมเปี้ยนคัพเมื่อปีที่แล้วเพราะว่าบอลเองเนี่ยก็อยู่ในชุดแชมป์กับสโมสร อาร์ แบค หรือว่ามหาวิทยาลัยรัตนบัณฑิตส่วนสาเหตุที่โค้ชเลือกเนี่ยมันมีที่มาที่ไปนะครับบางคนอาจจะบอกว่าใครก็ไม่รู้เอามาเสริมได้ยังไงทำไมถึงเอาเด็ก ยู ยี่สิบสาม มาไม่เอานักเตะแบ็กซ้ายจากสโมสรอื่นมันไม่มีตัวเลือกดีๆกว่านี้เลยเหรอผมว่าสุดท้ายเนี่ยเขาคงมองเรื่องความต่อเนื่องนะครับเพราะว่าร่างกายของชานนท์เองเนี่ยก็ได้ซ้อมกับ ยู ยี่สิบสาม มาก่อนหน้านี้ด้วยประกอบกับการเรียกนักเตะที่อยู่ในข่ายห้าสิบตัวของรายชื่อที่ลงทะเบียนไปก่อนหน้านี้เนี่ยการประสานงานก็อาจจะมีปัญหาก็ได้นะครับเพราะอย่างที่ผมบอกไปว่าประกาศรายชื่อล่วงหน้าไปเนี่ยเพื่อให้ทุกคนเตรียมความพร้อมเอาไว้และคงจะบอกได้ว่าคนที่อยู่ในข่ายเบอร์สองเบอร์สามเนี่ยจะมีใครบ้างที่ต้อง standby ในช่วงเวลานี้แต่บางคนเนี่ยอาจจะไม่สะดวกแล้วนะครับเพราะว่าการถอนตัวของศศลักษณ์เนี่ยมันเกิดขึ้นกระทันหันก่อนจะเข้าแคมป์ทีมชาติเพียงแค่วันเดียวมันคงจะเหมือนในเคสของอิราฟานดอเลาะที่มาเสริมเป็นการด่วนเหมือนในฟีฟ่าเดย์รอบที่แล้วฉะนั้นเหตุผลเนี่ยมันคงไม่หลุดไปจากนี้มากเท่าไหร่แล้วก็การทำทีมไม่ต้องส่งเสริมกันเนี่ยถ้าขึ้นมาจาก ยู ยี่สิบสาม ต่อชุดใหญ่ก็แสดงว่าสิ่งที่นิชิกายะเลือกเนี่ยเด็กก็คงจะมีคุณภาพในระดับหนึ่งเพราะว่าชานนท์เองเนี่ยนอกจากเล่นแบ็กซ้ายได้ ก็สามารถเล่นเซนเตอร์หุบเข้าในไปด้วยแต่ไม่ใช่แบ็คที่เติมเกมแบบสุดเส้นนะครับในสไตล์การเล่นของน้องฉะนั้นมันก็จะแตกต่างจากการเอามาแทนที่ศศลักษณ์รวมถึงอิรฟานดอเลาะก็เป็นว่าเอามาลองแล้วก็การเรียกตัวตรงนี้มันก็คุยกันง่ายมากกว่าในแง่ของการจัดการเพราะว่าชานนท์เองซ้อมกับ ยู ยี่สิบสาม เนี่ยก็ซ้อมอยู่แถวปทุมธานีอยู่แล้วส่วนแท็กติกการตอบโจทย์เนี่ยผมเชื่อว่าเบอร์หนึ่งในชุดนี้ก็คงเป็นอิรฟานดอเลาะที่ทำงานกับอีชีค่อนข้างจะเข้าใจตั้งแต่เกมกับศรีลังกาอยู่แล้วและก็มีโอกาสสูงแล้วครับที่จะได้เล่นตำแหน่งนี้แบบถาวรไปเลยเพราะฤดูกาลหน้าผมว่า บี จี ก็มีโอกาสสูงที่จะให้ปังเนี่ยยืนทางริมเส้นเหมือนกันแต่ที่แน่ๆเนื้อหาเหมือนเดิมนะครับการแข่งขันในรอบนี้ของอีชิไม่ได้ง่ายเลยอุ่นเครื่องกับทางอินเดียก็ต้องทดลองวิธีการที่จะเล่นกับทางเติร์กเมนิสถานตัวผู้เล่นใหม่ที่เรียกมาก็อยากจะเอามาลองแต่ยังไงพอขาดตัวหลักเยอะแบบนี้เนี่ยคงต้องมองถึงผลการแข่งขันเพื่อเอาตัวรอดไปก่อนไม่อย่างนั้นเป้าหมายในการไปเอเชียนคัพรอบสุดท้ายเหนื่อยอย่างแน่นอนเพราะเมื่อไหร่ก็ตามเมื่อเราตกอยู่ในภาวะผู้ตามการเล่นภายใต้ความกดดันไม่ใช่เรื่องดีของทัพช้างศึกในหลายทัวร์นาเมนต์ที่ผ่านมาจากนั้นมาตามกันต่อครับหลังจากปิดฤดูกาลผมก็เลยไปหาข้อมูลแล้วก็สรุปให้พวกเราฟังนะครับว่าทั้งฤดูกาลที่ฝ่าฟันกันมาของทุกสโมสรเนี่ยในเชิงผลงานมูลค่าและก็เงินรางวัลใครคือทีมที่ประสบความสำเร็จมากที่สุดแน่นอนทุกคนคงตอบได้เหมือนเหมือนกันกับสี่แชมป์ของปราสาทสายฟ้าบุรีรัมย์ยูไนเต็ดโดยที่ไม่ต้องเปิดเว็บไซต์นี้แต่ที่มันน่าสนใจก็คือเว็บไซต์นี้มีการเก็บสถิติและก็ข้อมูลของสโมสรทั่วโลกแบบเรียลไทม์และก็สามารถเปิดดูได้ตลอดเวลายิ่งของไทยลีกปิดซีซั่นอย่างเป็นทางการเรียบร้อยอันดับมันก็ฟ้องชัดเจนนะครับว่าบุรีรัมย์เนี่ยกลายเป็นเบอร์หนึ่งของอาเซียนด้วยคะแนนและแต้มต่อที่เหนียวแน่นและก็เป็นอันดับที่สิบสามของเอเชียส่วนอันดับโลกเนี่ยก็ขึ้นมาสองร้อยห้าสิบแปดแสดงให้เห็นถึงพัฒนาการที่ยอดเยี่ยมก็คงไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรนะครับพวกเขาลงทุนในการเสริมนักเตะต่างชาติก็จริงแต่สิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆที่ทำให้นักกีฬาสามารถโฟกัสกับคำว่านักเตะอาชีพนี่คือทีมที่ผ่านการประเมินระดับ เอ เอฟ ซี ที่อยู่ในขั้นท็อปสองดาวแต่แน่นอนครับเป้าหมายของคุณเนวินยังไม่จบแต่เพียงเท่านี้นะครับฝันใหญ่ของบุรีรัมย์ที่ไม่เคยหยุดเลยก็คือ top five เอเชียวันนี้ด้วยโครงสร้างต่างๆมันอาจจะยากกับรูปแบบการแข่งขันของ เอ เอฟ ซี Champions League ที่เปลี่ยนไปแต่ล่าสุดเนี่ยพวกเขาก็เข้าถึงรอบแปดทีมสุดท้ายแล้วถ้าเกิดเทียบกับทีมในโซนตะวันออกด้วยกันตอนนี้บุรีรัมย์เนี่ยก็อยู่อันดับสี่นะครับเป็นรองเพียงแค่คาวาซากิฟรอนตาเล่ของญี่ปุ่นทีมดีกรีรองแชมป์สโมสรเอเชียล่าสุดแล้วก็เซี่ยงไฮ้เซินหัวรวมถึงช่างไห่พอร์ตทีมจากลีกจีนนั่นหมายความว่าตอนนี้โดยภาพรวมเนี่ยบุรีรัมย์มีผลงานและแต้มต่อในเวทีเอเชียที่เหนือกว่าทีมในเจลีกและก็เคลีกของเกาหลีใต้อยู่หลายสโมสรด้วยกันขณะที่ถ้าเกิดเทียบกันเฉพาะในอาเซียนนะครับสิบอันดับของยอดทีมในแถบภูมิภาคนี้นอกจากเบอร์หนึ่งอย่างบุรีรัมย์ที่สองก็เป็นทีมจากไทยนั่นคือแบงคอกยูไนเต็ดนะครับอยู่อันดับที่ยี่สิบสองของเอเชียและก็อันดับสามร้อยสามสิบแปดของโลกอันดับสามเป็นเปอร์ซิบบันดุงทีมจากอินโดนีเซียอันดับที่สี่สิบแปดของเอเชียและก็ห้าร้อยแปดสิบสามของโลกสี่เป็นเมืองทองยูไนเต็ดนะครับอันดับที่ห้าสิบของเอเชียและอันดับที่ห้าร้อยเก้าสิบเก้าของโลกอันดับห้าเป็นการท่าเรืออันดับที่ห้าสิบเอ็ดของเอเชียและก็อันดับที่หกร้อยของโลกส่วน บี จี ปทุมตามมาเป็นอันดับหกนะครับอันดับที่หกสิบเอ็ดของเอเชียและอันดับหกร้ อยแปดสิบสาม ของโลกนั่นหมายความว่าทีมบนๆตอนนี้เนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นผลงานของทีมสโมสรจากไทยที่ได้โอกาสไปเล่นในเวทีสโมสรเอเชียแต่ที่น่าแปลกใจก็คือยะโฮดารุนทักซิมยอดทีมจากมาเลเซียที่จริงๆเนี่ยก็ผ่านเข้าสู่รอบน็อกเอาท์ของ เอ เอฟ ซี Champions League Elite ก่อนจะแพ้ให้กับบุรีรัมย์กลายว่าพวกเขาเนี่ยไม่ติด top five ของอาเซียนนะครับอยู่อันดับเจ็ดโดยเป็นที่เจ็ดสิบสามของเอเชียและอันดับที่เจ็ดร้อยแปดสิบสองของโลกส่วนอันดับที่แปด เก้า สิบเป็นสามทีมจากลีกอินโดนีเซียทั้งหมดเลยนะครับก็คือเปอร์ซิจาจายาปุราบอร์เนียว เอฟ ซี และก็เปอร์ซิจาจาการ์ตาซึ่งที่น่าสนใจก็คือสิบอันดับของสโมสรที่มี ranking สูงสุดในอาเซียนเนี่ยอยู่ใน top ร้อยของเอเชียหมดซีซั่นหน้าก็พยายามรักษามาตรฐานและก็โกยเงินกันต่อเหมือนที่บุรีรัมย์ทำได้ในทุกถ้วยที่ลงแข่งขันเนี่ยเงินรางวัลบวกค่าเดินทางโบนัสทั้งหมดเนี่ยร่วมร้อยล้านบาทก็ถือว่าเป็นผลตอบแทนที่คุ้มค่าเอาเป็นว่าเอามาหารค่าเฉลี่ยจ่ายค่าเหนื่อยนักบอลก็ช่วยให้ทีมไม่ขาดทุนจนกระเป๋าฉีกแน่นอนคราวนี้มาตามกันต่อครับเรื่องของอเล็กซานเดรกาม่านะครับหลังจากมีการประกาศอย่างเป็นทางการผ่านทางเพจของสโมสรการท่าเรือสักทีหลังจากนี้เจ้าตัวก็เตรียมเก็บข้าวของมาอยู่ที่กรุงเทพโดยจะคุมซ้อมกับสิงห์เจ้าท่าในวันที่เก้ามิถุนายนนี้ทันทีจะว่าไปก็ถือว่าเป็นข่าวดีมากกว่าการได้ตัวมาโนโพกิ้งในมุมของแฟนบอลนะครับเพราะว่าในแง่ประสบการณ์พาทีมเป็นแชมป์มาแล้วมากมายกาม่ามีภาพที่เห็นชัดเจนกับฟุตบอลในบ้านเราและก็เข้าใจบริบทของผู้บริหารสโมสรในแบบไทยๆแต่ก็ไม่ใช่ขนาดถึงขั้นอยู่เป็นนะครับเพราะว่าตัวของกาม่าเองก็มีแนวทางที่ค่อนข้างจะชัดเจนซึ่งเชื่อว่าบอร์ดบริหารของการท่าเรือและก็ตัวเขาน่าจะเคลียร์กันค่อนข้างชัดเจนว่าตรงไหนคือขอบข่ายที่จะทำงานร่วมกันได้เพื่อให้เขามีอิสระในการจัดตัวผู้เล่นเพื่อรับผิดชอบกับผลงานของตัวเองได้อย่างเต็มที่เอาจริงๆสิ่งหนึ่งที่น่ากังวลตอนนี้เนี่ยเราพูดกันมาตลอดนะครับว่าตัวผู้เล่นก่อนหน้านี้มันจะปิดครบหมดแล้วนะครับตามโควต้าเพราะสโมสรเองเนี่ยก็มีการคุยกับทางมาโนโพกิ้งแล้วก็หาตัวผู้เล่นหลายคนปิดจ็อบไล่เซ็นสัญญากันเกือบจะหมดแล้วในมุมของกาม่าพอมารับงานเนี่ยมันก็เหมือนกับมาในช่วงตลาดวายเขาเองอาจจะมีโอกาสเลือกตัวผู้เล่นที่เหลืออยู่เองเต็มที่ก็ไม่เกินคนสองคนในโควต้าต่างชาติแต่ข้อดีก็คือผู้เล่นไทยโครงสร้างทีมดูแข็งแรงกว่าทางลำพูนที่กาม่าทำมาก่อนหน้านี้แน่นอนแต่ก็พอจะเห็นภาพนะครับว่าขนาดลำพูนที่กาม่าเองเนี่ยก็ไม่ได้มีโอกาสได้ตัวผู้เล่นระดับ top ๆอย่างที่เขาต้องการตามงบประมาณของสโมสรที่มีกุนซือชาวบราซิลก็ยังปรับเปลี่ยนวิธีการจนราชันโคขาวเนี่ยกลายเป็นสิงห์บอลถ้วยถึงแม้ว่าจะจบเพียงแค่รองแชมป์แต่เราก็เห็นกันอยู่นะครับว่าพวกเขาสู้แบบสมศักดิ์ศรีจริงๆฉะนั้นตัวผู้เล่นที่การท่าเรือมีในโควต้าต่างชาติไม่ว่าจะเป็นเรบินซูลากาแมทธิอุสลินสองกองหลังและก็มีกองหน้าอย่างเอลซามอาซุคีและก็บรายานเปเรียโอเคถ้าเกิดมองปัญหาเป็นอุปสรรคก็จะบอกว่าตัวนักเตะโค้ชไม่ได้เลือกเลยอาจจะเป็นงานยากของกาม่าแต่ผมเชื่อว่าเขาก็คงคิดดีแล้วนะครับก่อนที่จะเซ็นสัญญาในการรับงานว่าเขาน่าจะเอาอยู่และมีเวลาในการปรับผู้เล่นพวกนี้ให้เข้ากับระบบและก็วิธีการของตัวเองหรือเขาอาจจะปรับเข้าหานักเตะด้วย โดยดูจากจุดเด่นของแต่ละคนตอนที่มาซ้อมฉะนั้นโจทย์นี้ผมว่ากาม่าก็เคยผ่านมาก่อนแล้วก็ผ่านมากับงานล่าสุดอย่างลำพูนผมคิดว่าคงไม่ใช่เรื่องยากนอกจากว่าตัวของนักเตะที่อยู่มากกว่าว่าจะเปิดใจให้โค้ชมากน้อยแค่ไหนเพราะในมุมของโค้ชที่ประสบความสำเร็จมาก็จะมีความเฮี้ยบในระดับหนึ่งแม้ว่าจะอยู่เมืองไทยมานานแต่ผมเชื่อว่าสิ่งที่การท่าเรือเป็นกับหลายฤดูกาลที่ผ่านมาที่มันไม่มีถ้วยแชมป์ถ้ากาม่าเข้าไปเปลี่ยนบรรยากาศทีมเปลี่ยนบรรยากาศนักเตะไม่ได้การลงทุนครั้งนี้ของบอร์ดบริหารก็จะเป็นการเสียเงินที่สูญเปล่าแต่ผมเชื่อว่ามาถึงขั้นนี้ก็เป็นสิ่งที่การท่าเรือเนี่ยแทบไม่เคยทำนะครับกับการใช้งานโค้ชที่หลุดจากระบบครอบครัวของตัวเองแม้ว่าจะเคยเห็นกันอยู่ในไทยลีกแต่ว่าวันนี้พอคว้าตัวมาได้ก็ถือว่าน่าชื่นชมนะครับฉะนั้นโอกาสแบบนี้กับการที่กาม่าได้กลับมาทำทีมระดับท็อปของประเทศไทยอีกครั้งหนึ่งยังไงเขาก็ไม่ยอมเอาชื่อของตัวเองมาทิ้งแน่นอนและผมคิดว่าไม่ตัวเขาและก็นักเตะฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งต้องตายกันไปข้างหนึ่งอยู่ที่ว่าบอร์ดบริหารเนี่ยจะนิ่งพอหรือเปล่าที่จะปล่อยให้เขาได้ทำงานแบบเต็มๆแล้วก็อดทนรอระยะเวลาของการเปลี่ยนแปลงฉะนั้นนี่คือสิ่งที่สิงห์เจ้าท่าควรทำมานานแล้วนะครับกับการลงทุนเกี่ยวกับโค้ชเพราะที่ผ่านมาเนี่ยมัวแต่ไปหลงระเริงกับซุปตาขนเอานักเตะดีกรีทีมชาติที่อยู่ในกระแสจนหลงลืมไปว่าจริงๆแล้วผู้เล่นคุณภาพทุกสโมสรอยากได้หมดแต่ถ้าเกิดไม่มีโค้ชไม่มีคนปรุงที่ดีวัตถุดิบจะเป็นของขึ้นห้างแค่ไหนสุดท้ายอาหารมันก็ไม่อร่อยเลยกลายเป็นว่าการท่าเรือก็น่าจับตามองกับข่าวสารหลังจากนี้นะครับบรรยากาศการฝึกซ้อมจะเป็นยังไงวิธีการเล่นจะออกมาเป็นแบบไหนและก็ feedback ความเปลี่ยนแปลงความดุดันของสิงห์เจ้าท่าที่แฟนบอลรอคอยน่าจะเป็นโจทย์ที่ทำให้การท่าเรือนิ่งขึ้นในการลุ้นแชมป์ซีซั่นหน้าทั้งบอลลีกและก็บอลถ้วยรายการใดรายการหนึ่งเพราะพวกเขาโฟกัสได้เต็มๆไม่มีถ้วยสโมสรเอเชียให้ลงแข่งขันโฟกัสกับฟุตบอลภายในประเทศได้อย่างเต็มที่จากนั้นขยับไปดูเรื่องของทาคุอิโตะกันสักหน่อยนะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยผมเคยนำเสนอไปแล้วแหละว่าเขาเองเนี่ยอาจจะอยู่กับนครปฐมในไทยลีกสองไม่ได้นะครับในงบประมาณในการทำทีมที่มันลดไปเยอะมากจากการตกชั้นโอเคสัญญาของทาคุยังมีแต่เจ้าตัวก็อยากเล่นในไทยลีกหนึ่งต่อฉะนั้นเงื่อนไขเดียวครับก็คือต้องแยกทางกับสโมสรแต่จะให้นครปฐมยกเลิกเนี่ยก็อาจจะยากซะหน่อยฉะนั้นด้วยสัญญาที่เหลืออยู่อีกสักหนึ่งปีเนี่ยผมเชื่อว่ามันก็มีอยู่สองวิธีการคือให้สโมสรมาซื้อตัวทาคุอิโตะหรืออย่างหนึ่งคือทาคุอิโตะก็ซื้อสัญญาตัวเองออกไปซึ่งมูลค่าเนี่ยไม่ได้สูงนะครับเท่าที่ผมทราบมาเนี่ยก็ไม่เกิน สามแสน บาทอยู่ที่ว่าสโมสรไหนที่จะให้ค่าเหนื่อยตามที่เขาต้องการคือ สองแสนห้าหมื่น บาทตามที่รับอยู่กับนครปฐมในซีซั่นที่ผ่านมาเพราะว่าตอนนี้ timing สำคัญมันคือทุกทีมเนี่ยปิด job ตัวต่างชาติหมดแล้วแล้วก็พอมันไม่มีโควต้าเอเชียเนี่ยนักเตะญี่ปุ่นเงินเดือนขนาดนี้ก็ถือว่าสูงเหมือนกันนะครับกับการเสริมทัพในฤดูกาลใหม่ที่จะเริ่มขึ้นเพราะส่วนใหญ่ผมไล่เรียงมาเนี่ยทุกสโมสรก็เสริมนักเตะกันเงินเดือนประมาณสัก สามแสนกว่าบาทฉะนั้นถ้าเกิดว่าเงินเดือนเกรดนี้เนี่ยมันสามารถจะไปเอาตัวบราซิลมาได้หรือตัวในเกรดของยุโรปในราคาที่ไม่เกิน สองแสน เนี่ยผมก็เห็นบางทีมเซ็นมาแล้วฉะนั้นทาคุเนี่ยมีดีอยู่อย่างหนึ่งครับที่อาจจะได้เปรียบผู้เล่นโควต้าต่างชาติที่ import เข้ามาคือเขารู้ฟุตบอลไทย เล่นมาตั้งแต่ไทยลีกสี่จนถึงไทยลีกหนึ่งดังนั้นในแง่ของการปรับตัวไม่มีปัญหาพูดไทยได้ด้วยแต่ถ้าเกิดดูจากเรทเงินเดือนเนี่ยมันก็เหลือไม่กี่ทีมนะครับที่จะจ่ายได้ฉะนั้นที่ผมฟังมาก่อนหน้านี้ไม่รู้ว่าไปจบกับใครนะแต่ท้ายที่สุดเนี่ยยังไงออกจากนครปฐมแน่นอนมีข่าวว่าอุทัยธานีก็เคยสนใจในตัวของทาคุอิโตะแล้วตอนนี้โควต้าต่างชาติของพวกเขาเนี่ยก็ยังไม่เต็มแต่จริงๆแล้วเนี่ยอุทัยเองก็เหมือนจับตาสถานการณ์ของมามุดเอดเหมือนกันหลังจากหมดสัญญากับทางแบงคอกยูไนเต็ดเพราะนั้นเนี่ยแม้จะเป็นโควต้าเอเชียแต่เป็นเอเชียที่เป็นเกรดลูกครึ่งสวีเดนซึ่งโดยวิธีการเล่นด้วยฟอร์มการทำประตูในซีซั่นที่ผ่านมาก็ถือว่าเป็นเคสที่น่าสนใจแต่เงินเดือนเนี่ยสูงกว่าทาคุหลายเท่าแน่นอนตอนนี้มันก็มารุมมาตุ้มกันอยู่นะครับคนสองคนซึ่งทาคุนอกเหนือจากทางฝั่งของอุทัยเองเนี่ยอย่าง บี จี ก็เคยสนใจก่อนหน้านี้นานมากแล้วนะครับแต่ตอนนี้โควต้าของเขาเนี่ยปิดจ็อบหมดแล้วสำหรับตัวต่างชาติแต่ถ้าเกิดจะเซ็นเกินเพื่อเอาไปเล่นในรายการอื่นหมายความว่าเอาไปซ้อมก่อนผมเชื่อว่าทาคุก็มีดีพอจะเล่นในไทยลีกแล้วก็เอาโควต้าที่เซ็นมาก่อนหน้านี้ไปเล่นในบอลถ้วยก็ได้เพราะอย่างฤดูกาลที่แล้ว บี จี ก็เซ็นเกินโควต้าเช่นเดียวกับบุรีรัมย์แล้วโจทย์ของ The Rabbit ตอนนี้ก็ขาดพวกตัวริมเส้นด้วยแต่ไม่รู้นะครับว่าจะตอบโจทย์ไหมเพราะว่าถ้าเกิด บี จี ยืนหลังสามเนี่ยทาคุอิโตะต้องเล่นวิงแบ็กแต่ว่าถ้าเกิดทาคุเล่นเป็นปีกตัวบนในระบบหลังสี่ผมว่าดูเข้าท่ากว่าอายุก็สามสิบเอ็ดนะครับยังไม่ได้เยอะมากจนเกินไปสุดท้ายก็รอดูแล้วกันครับว่าสถานการณ์จะไปจบแบบไหนเพราะว่าอีกหนึ่งทีมอย่างราชบุรีเนี่ยก็เพิ่งจะไม่ต่อสัญญากับทัศยะธนากะดาวเตะญี่ปุ่นที่เป็นคลาสเจลีกก็อาจจะมีประเด็นเรื่องของการสื่อสารด้วยนะครับเพราะจากโพสต์ของเขาเนี่ยเขาก็สื่อสารในเรื่องนี้ว่าจะพยายามเรียนรู้ภาษาอังกฤษรวมถึงภาษาไทยด้วยถ้าสมมติว่ายังต้องการตัวญี่ปุ่นอยู่ในตำแหน่งริมเส้นเนี่ยผมว่างบประมาณของทาคุก็น่าจะตอบโจทย์กับสิ่งที่ราชันมังกรต้องการแต่จะว่าไปเนี่ยถ้าตัวอย่างมามูดเอดยังว่างอยู่เนี่ยแล้วลดเงินเดือนซะหน่อยนะผมเชื่อว่าหลายสโมสรรุมถึงแน่เพราะว่าก่อนหน้านี้ถ้าปิดดีลกับการท่าเรือได้ผมว่าจะเป็นของดีเลยเพราะจริงๆเนี่ยตอนอยู่หนองบัวเนี่ย บี จี ก็สนใจก่อนที่นักเตะเนี่ยอยากจะไปเล่นกับทางแบงคอกก็เลยเป็นที่มาตัวอย่างของนักเตะที่สามารถซื้อสัญญาตัวเองออกจากทีมได้เพราะอยากพิสูจน์ตัวเองกับทีมระดับท็อปซึ่งมามุดเอดสอบผ่านอยู่แล้วนะครับแต่พอสอบผ่านด้วยผลงานด้วยสิบห้าลูกผมก็เชื่อว่าค่าเหนื่อยของมามุดเอดเนี่ยมันไม่อ่อนกว่า ห้าแสน หกแสน แน่ตรงนี้มันก็ถือว่าไม่ใช่เวลาของตลาดซื้อขายในช่วงปลายๆเพราะว่าหลายทีมเนี่ยเขาก็เสริมไปแทบจะหมดแล้วมันก็เหลือเพียงแค่บางทีมนี่แหละครับที่ยังเหลือโควต้าสุดท้ายที่คิดว่าเฮ้ยอาจจะมาเติมเต็มตรงนี้ไหมแล้วอาจจะลุ้นว่ามามุดเอดจะยอมลดราคาลงมาหรือเปล่าแต่เท่าที่ผมฟังเนี่ยโอ้โหมันน่าสนใจหมดเลยนะครับเอาอย่างกาม่ามาคุมการท่าเรือแล้วถ้าเหลือโควต้าตัวกองหน้ากึ่งปีกมามุดเอดก็อยู่ในโจทย์ก็ได้นะหลังจากก่อนหน้านี้คุยกันแล้วไม่ลงตัวอ่าราชบุรีอาถ้าคิดว่าจะเสริมแทนที่ของธนากะและมามุดเอดหาจุดกึ่งกลางลงมาได้ก็เป็นดีลที่น่าสนใจสำหรับราชันมังกรอุทัยธานีจริงๆเนี่ยเหมือนจะเป็นทีมเต็งด้วยนะครับเพราะตำแหน่งของมามุดเอดเนี่ยมันเป็นลงล็อกแทนที่ของลูคัสได้เลยและก็จะเป็นทีมเดียวด้วยที่ผมคิดว่าจะจ่ายค่าเหนื่อยตัวต่างชาติไหวเพราะว่าไอ้ตัวใหม่ที่เขาเอาเข้ามาเนี่ยส่วนใหญ่ค่าเหนื่อยก็ไม่ได้แพงแต่ช้างป่าห้วยขาแข้งเนี่ยเป็นอีกหนึ่งทีมที่สู้ราคาค่าเหนื่อยของตัวต่างชาติในเรทที่เกินกว่า ราคามาตรฐานของไทยลีกในซีซั่นหน้าเอาเป็นว่าสเปคแบบนี้ก็น่าถูกใจจีโน่เลเตียรี่ด้วยยังไงผมก็ถือว่าวิเคราะห์ชี้โพรงชี้ช่องแล้วกันนะครับผมว่า สี่ห้า ทีมนี่แหละที่มีโอกาสปิดดีลได้แต่ย้ำนะครับว่ามามูดเอกก็ต้องไม่เรียกราคาที่เวอร์วังจนเกินไปส่วนพิชาอุทราครับฉลับไปพูดถึงสักนิดนึงแล้วกันเพราะตอนนี้ยังไม่เห็นความชัดเจนเลยครับว่าจะเอาไงต่อแต่โอกาสที่จะไปกับเมืองทองเนี่ยผมว่ามันยากเพราะตอนนี้เนี่ยเจ้าตัวก็มีข้อเสนอนะครับจากทั้งอุทัยธานีแต่ก็ยังไม่มีการปิดดีลเป็นทางการแม้ว่าอุทัยเนี่ยจะสู้ราคานะครับให้ค่าเหนื่อยสูงถึงเดือนละ สามแสน บาทแต่ณตอนนี้ก็ยังไม่มีใครยืนยันไทม์ไลน์ได้เลยนะครับว่าเคนนั้นย้ายไปอยู่กับทีมไหนผมได้ข่าวมาด้วยนะครับจริงเท็จประการใดเนี่ยไม่แน่ใจแต่มันมี offer จากต่างแดนมาด้วยซึ่งคาดว่าจะเป็นลีกในอาเซียนนี่แหละและคิดว่าจะเป็นลีกอินโดนีเซียที่เอานักเตะไทยไปค้าแข้งในช่วงหลังเพราะว่าตอนนี้โปรไฟล์ของเคนเนี่ยก็คงจะร่อนไปทั่วเหมือนกันแล้วถ้าเกิดพิชาคิดว่าอยากจะไปหาประสบการณ์ในลีกต่างแดนสักครั้งหนึ่งในวัยแตะเลขสามเนี่ยก็เป็นเรื่องที่เหมาะสมนะครับเพราะนักเตะเกรดทีมชาติถ้าไปลีกอินโดนีเซียเนี่ยเงินเดือนเกิน สามแสน ผมว่าเขาจ่ายได้อย่างสบายๆแล้วสเปคสไตล์การเล่นนักเตะแบบพิชาเนี่ยเป็นนักเตะที่กัดไม่ปล่อยรูปร่างอาจจะเล็กแต่ครองบอลเหนียวแน่นแล้วความฟิตก็ค่อนข้างดีและแน่นอนถ้าเกิดไปค้าแข้งต่างประเทศก็จะอยู่ในโผสำหรับสารระบบของทีมชาติได้อย่างไม่ยากก็อยู่ที่เจ้าตัวแล้วครับว่าจะเลือกแบบไหนจะได้มาดูแข้งเทพแบงคอกยูไนเต็ดนะครับหลังจากที่ก่อนหน้านี้เนี่ยไล่ปิดดีลเซ็นสัญญากับนักเตะที่อยู่ในแผนของทางโค้ชแบนทศตวรรณศรีปานที่เป็นโครงสร้างหลักๆครบหมดทุกตำแหน่งแล้วนะครับตอนนี้ก็ได้เวลาปิดจ็อบตัวต่างชาติซึ่งจริงๆเนี่ยเหมือนเขาจะได้เกือบครบแล้วนะครับเหลือเพียงแค่กองหลังแล้วก็กองหน้าที่น่าจะอยู่ในช่วงของการเจรจาขั้นตอนสุดท้ายเพราะเหมือนว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงหลังจากพลาดเป้าตัวเลือกอันดับแรกๆแต่ตัวที่มันมีข่าวหลุดมาก่อนเนี่ยมันคือนักเตะของแทมเปเนสโรเวอร์นะครับตัวญี่ปุ่นนั่นคือเซอาคุโนริที่ยิงประตูแบงคอกได้ในศึก เอ ซี แอล สอง แล้วก็เพิ่งยิง บี จี ล่าสุดด้วยในศึกสิงคโปร์คัพรอบรองชนะเลิศนัดสองแต่ว่ามันยังไม่จบเพียงเท่านี้นะครับผมได้ข่าวเหมือนกันว่าน่าจะเป็นนักเตะคนนี้แหละที่เป็นสมาชิกของแบงคอกตามเซอาคุโนริเหมือนกันกลายเป็นแพ็คคู่ซะแล้วนะครับมาจากแทมเปเนสนั่นคือเคียวงะนากามุระมิดฟิลด์หมายเลขสิบที่ตามตำแหน่งเนี่ยจะมาเล่นแทนบราซิลเจราดีโอเคด้วยเกรดแล้วก็คลาสเนี่ยถ้าเกิดเราไม่มองว่าเขาเป็นนักเตะจากลีกสิงคโปร์มันก็พอไปกันได้แต่ว่าในรายของนากามูระถ้าได้ตัวมาจริงๆเนี่ยมันต้องมองข้ามไปเลยนะครับเพราะนากามูระเนี่ยเป็นนักเตะญี่ปุ่นที่โอนสัญชาติเป็นสิงคโปร์แล้วฉะนั้นเขาจะเล่นในโควต้าอาเซียนได้อย่างล่าสุดที่เจอกันกับทีมชาติไทยในอาเซียนคัพเนี่ยผลงานของเขาก็ถือว่าไม่ธรรมดาคือถ้าเกิดจะเสริมโควต้าอาเซียนแบบนี้เนี่ยผมว่าก็เป็นดีลที่ดีนะครับเพราะก่อนหน้านี้การได้ประทามาอาหารก็เห็นชัดเจนว่ายกระดับทีมได้แต่มันก็ไม่ใช่ทุกคนสำหรับนักเตะในเกรดอาเซียนฉะนั้นมันต้องเน้นตัวต่างชาติที่จะเอามาเพื่อยกระดับทีมจริงๆเพราะจากการเสริมที่เป็นข่าวในตอนนี้ยังไม่ว้าวพอแต่แนวคิดนี้ของทางโค้ชแบนทศตวรรณศรีปานเนี่ยก็คงจะมองว่าถ้าเกิดจะหาของใกล้ตัวที่เห็นกันชัวร์ๆว่าเล่นได้เนี่ยก็ต้องเอานักเตะของคู่ต่อสู้มาแล้วด้วยความเป็นญี่ปุ่นเนี่ยวินัยก็สูงอยู่แล้วซึ่งนากามูระเนี่ยก็เป็นนักเตะที่มีความเข้าใจเกมสูงด้วยเพราะตอนเล่นทีมชาติสิงคโปร์เนี่ยเขาก็เป็นคน control เกมเป็นตัวสร้างสรรค์เกมก็ผลงานชัดเจนนะครับกับทางแทมปิเนสเนี่ยสี่สิบห้านัดในทุกรายการของฤดูกาลที่จบลงไป ยิง สาม ประตูกับ สิบเอ็ด แอสซิสต์ซึ่งในอาเซียนคัพที่พาทีมเข้ารอบรองเนี่ยสุดท้ายเขาคือออลสตาร์ทีมยอดเยี่ยมของทัวร์นาเมนต์อาเซียนคัพล่าสุดด้วยนะครับเช่นเดียวกับใน เอส League ของสิงคโปร์ก็ติด สิบเอ็ด ตัวทีมยอดเยี่ยมมาถึง สี่ ครั้งเลยปิดท้ายกันที่เจเรือแจวช่วยหาทีมดีกว่านะครับส่งโปรไฟล์มาอย่างต่อเนื่องล่าสุดเนี่ยทะลุไปเป็นร้อยคนแล้วนะครับวันนี้ก็นำเสนอต่อเนื่องเป็นนักเตะในเกรดไทยลีกหนึ่งกันทั้งนั้นเลยนะครับดีกรีเยาวชนทีมชาติคนแรกก็คือเจษฎากรขาวงามนะครับปัจจุบันก็อายุ ยี่สิบแปด ปีเคยอยู่กับแบงคอกยูไนเต็ดนะครับแล้วก็เคยติดเยาวชนทีมชาติไทยมาแล้วก่อนหน้านี้ก็ไปเล่นอยู่กับสมุทรสาครซิตี้นะครับแล้วคนต่อมาคือสำเริงหานเชี่ยวปัจจุบันก็อายุ สามสิบ นะครับเคยเล่นให้กับโกเบกธนบุรี รังสิต บีจี ราชประชา และก็เชียงใหม่ส่วนทีมล่าสุดอยู่กับแพร่นะครับขยับไปดูหนึ่งคนครับน้องโซ่ชิติพัฒน์แก้วยศเด็กในวัย ยี่สิบสอง ที่เล่นทุกตำแหน่งในแดนกลางนะครับผ่านประสบการณ์กับ พี ที ระยอง สมุทรปราการซิตี้ บ้านบึง เอฟ ซี ปราจีนซิตี้ ล่าสุดกับฉะเชิงเทราคราวนี้ถึงคิวของเอิร์ธนาคินวิเศษชาตินะครับนี่เป็นนักเตะที่เคยติดทีมชาติไทยในชุดเยาวชนมาแล้วนะครับทั้ง สิบเก้า ปีแล้วก็อยู่ ยี่สิบสาม ก็เล่นกับหลายสโมสรนะครับทั้งอยุธยาทีมแจ้งเกิดต่อที่แบงคอกอาร์มี่ชัยนาท บีจี การท่าเรือเชียงใหม่แล้วก็ล่าสุดกับนครปฐมนะครับและปิดท้ายอีกหนึ่งคนก็คือสัจพรตุ้มสุวรรณนะครับที่หมดสัญญากับเสือป่าราชานครปฐมยูไนเต็ดตอนนี้อายุ ยี่สิบห้า นะครับใครสนใจก็สามารถติดต่อตามโปรไฟล์ที่ผมโพสต์ให้ในทุกๆวันทางเพจ Facebook ของเจวรปัฐได้เลยขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับเจอกันใหม่ในคลิปต่อไป YouTube Facebook และก็ TikTok ชื่อเดียวกันเจวรปัฐฝากกดติดตามในทุกช่องทางได้เลยสวัสดีครับ